แต้วจ้า ได้ปลาช่อนฟรีเว้ยเห็นใจเถิดนะแต้วของพี่ ร้องเยอะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์แม่พักเท่านี้พอ นี่โหระพา
หาละโพ โอ้ยโอ
เฮ้ย เล่นไป้แล้วเล่นไปแล้วเล่นไปแล้วเล่นไปแล้วไม่เอาสิอย่าเล่นมุกซ้ำดิตายแล้วโอ้ตายแล้ว
ยเอาเล่นแล้ว ค่ะแต่ การผัดเครื่องแกงเราใส่น้ำมันแล้วผัดเครื่องแกงให้สุกก่อนค่ะ
ไม่นะ
เอาใส่มา
ไม่นะ
อันนี้ไม่
น่าจะไม่แล้วนะ ระหว่างรอเรากำลังจะเปิดเนี่ยต้องสักสักหนึ่งเพลงโอแม่งามเรือพายเรือมาเก็บผัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโปรดิวเซอร์มันตีอย่างเราเป็นแรปอ่ะ
โอ้ใช่
กูไม่ได้ร้องแรป
พนมรุ้งภูมิใจเสนอ คุณซื้อเชฟทำ ป่วนกันให้สุดแล้วหยุดที่ความอร่อย และแขกรับเชิญที่จะมาป่วนกันวันนี้ก็คือ คุณโก๊ะตี๋ อารามบอย นักแสดงตลกแนวหน้าของประเทศไทย ได้สร้างสรรค์ผลงานการแสดงมาอย่างยาวนาน และเป็นที่จดจำของใครหลาย ๆ คน และวันนี้คุณโก๊ะตี๋ต้องมาซื้อวัตถุดิบ เพื่อให้เชฟรังสรรค์เมนูที่คุณโก๊ะตี๋อยากกิน แต่มีกติกาว่าจะต้องห้ามบอกเชฟว่าอยากกินเมนูอะไร และโจทย์เพิ่มเติมสำหรับ อี พี นี้ก็คือ คุณโก๊ะตี๋ต้องเล่นมุกตลกกับแม่ค้าร้านละ หนึ่ง มุก และต้องซื้อวัตถุดิบในงบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ห้ามขาดและห้ามเกิน ส่วนเครื่องปรุงพื้นฐานไม่ต้องซื้อค่ะ เชฟเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้คุณโก๊ะตี๋จะทำสำเร็จได้เป็นเมนูที่อยากกินหรือไม่ ไปดูกัน
สวัสดีครับหนูโก๊ะตี๋อารามบอยนะครับและตอนนี้คุณกำลังอยู่รายการพนมรุ้งคุณซื้อเชฟทำป่วนกันให้สุดและหยุดที่ความอร่อยนี่ปรบมือดิปรบมือเออ มันต้องเฮฮามันต้องคึกคืนวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดอ่อนนุชนะครับ บอกเลยว่าเรื่องตลาดเนี่ยนะหนูนี่ขายของที่ตลาดอ่างทองมาตั้งตัวแค่นี้ นอนหลับอยู่แม่ขายเมนูที่เราจะกินในวันนี้คือผัดเผ็ดหน่อไม้ปลาช่อน ประเด็นก็คือปลาช่อนเนี่ยนะครับมันเป็นปลาที่หนูเนี่ยมีความทรงจำสมัยเด็กๆตอนที่หนูอยู่ที่ปารีสเนี่ย คุณแม่ได้ส่งปลาช่อนไปให้หนูทาน หนูก็นั่ง กินปลาช่อนข้างๆแม่น้ำแซนแล้วก็รู้สึกว่าคิดถึงนะฮะชีวิตในวัยเด็ก คือปลาช่อนเนี่ยที่มันทีเด็ดก็คือไข่ปลาช่อนมันจะมีฤดูไข่นะฮะไข่เนี่ยมันคือตัวเดียวมีแค่สองลอนเพราะฉะนั้นผัดเผ็ดหนูก็เป็นคนที่ชอบกินผัดเผ็ดหน่อไม้เด็กๆก็แถวบ้านไม่ค่อยมีหน่อไม้ก็เลยอยากกินหน่อไม้ผัดเผ็ดปลาช่อนนะอันนี้คือซองนะครับอ่า นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะ ไม่มีนะคำสั่งอะไรไม่มีนะ อะไร อะไร กติกาสำหรับรายการคุณซื้อเชฟทำในวันนี้ก็คือ คุณโก๊ะตี๋ต้องเล่นมุกตลกกับพ่อค้าแม่ค้าร้านละหนึ่งมุก และต้องซื้อวัตถุดิบในงบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าห้ามขาดห้ามเกิน ต้องพอดีหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าอย่างเงี้ยเหรอโอ้โหปลาช่อนก็โลร้อยกว่าแล้วนะ ครึ่งโลใครจะแบ่งไข่ปลาช่อนครึ่งตัวทีมงานก็พูดเลอะเทอะ ไหนอะตัง นี่นะ ทีหลังไม่ต้องไปดูอยู่ตรงนี้เวลาเรียกอะไรจะได้ใกล้มือหน่อยเอออ่ะเก็บ
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
โอ้ อันดับแรกเลยเผ็ดเผ็ดปลาช่อนต้องมีปลาช่อน ไปหาปลาช่อนก่อน เชฟวันนี้นี่ได้ข่าวว่าสุดยอดมากนี่ไงปลาน้ำจืดนี่ไงมาแล้ว ปลาหมอมีปลาหมอคางดำไหม
มีค่ะ
ไหนอะ
เนี่ยอยู่กับแม่ค้านี่
โอ้นี่ไม่ค้าคางดำไม่เกี่ยว ฮะ
โอ้โหเห็นตั้งแต่เด็กๆนี่
จริงไหมเนี่ย
โอ้
Where you come from?
เห็นตั้งแต่ตอนเล็กๆที่มาเข้ากรุงเทพใหม่ๆเออ
What is your name?
ชีวภา
อาชีพประภา เคยเห็นที่ไหน
ก็ในทีวี
เออไม่แปลกหรอกในทีวีถ้าเห็นในตู้เย็นน่ะแปลก หนูเคยออกจากทีวีใครเคยออกตู้เย็นหรือบ้าบอ
อ๋อเดี๋ยวป้าซื้อประจำเอา
ป้าซื้อให้หน่อยได้ไหมป้าซื้อปลาช่อนให้หน่อยได้ไหมเอาครึ่งตัวแม่ซื้อให้หน่อยดิแม่
ซื้อได้ไม่เป็นไร
โอ้ยรักที่สุดเลยแม่
ว่าเหรอ
แม่ครึ่งโลขายไหมครึ่งโล
ขายค่ะแต่ว่าตัวนั้นน่าจะเป็นยกตัวเลย
อ๋อโอเคยกตัวไม่น่าโอ้ย อยากฟังเพลงไหมเดี๋ยวหนูร้องให้ฟัง
มาร้องมาร้องมา
แต่ จ้า ได้ปลาช่อนฟรีเว้ยเห็นใจเถิดนะแต๋วของพี่ พี่หลงรักแต๋วมานานร้องเยอะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์แม่พักนี้พอรักที่สุด
เห็นมาตั้งเด็กแล้วตั้งเข้ากรุงเทพใหม่ๆ
ใช่ สนิทกันแม่เราสนิทกันนะเฮ้ย
เอาไม่เอาตังค์ไปละ
เอา แม่โอ้โหต้องถ่ายรูปแล้ว มาคนเดียวกลับได้แม่ซะแล้วกู เออเออแม่แม่ไหนไหนก็ไหนไหนแล้วแม่รู้ไหมว่าผัดเผ็ดปลาช่อนเนี่ยมันใส่อะไรบ้าง
อ๋อผัดเผ็ดปลาช่อนก็ต้องยังไงก็ทุกปลานี่จะต้องมีกระชาย
มีมีอะไรอีกกระชาย
กระชายแล้วพริกพริกซื้อร้านนี้ก็ได้นะไม่ต้องไปตามหรอกร้านนี้เขาทำ
พริกแกงเหรอ
เออ
พริกแกงพริกแกงพริกแกง คือกติกาหนูแม่เขาห้ามเขาห้ามถามแม่ค้า
เอาสามสิบ
สามสิบอ่า อันนี้แม่รู้ใช่ไหมว่าใส่หนูไม่ได้ถามแม่ค้านะหนูถามแม่นะ
กระชายหมดไม่มีเอากระชายนี่
กระชายนี่ด้วย
กระชายนี่สิบบาทพอ
สิบบาทพอแม่บอกอันนี้คุณผู้ชมหนูบอกก่อนนะว่าหนูไม่ได้ถามแม่ค้านะว่าใส่อะไรบ้างหนูถามแม่สติประภาใช่ไหมฮะ เท่าไหร่จ๊ะ
แถมเหรอแถมโอ้ยใจดี
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับเจ๊แมวตลาดอ่อนนุชนี่อนุเคราะห์นะฮะพี่แกงกับกระชายสับนะฮะกระชายซอยขอบคุณมากครับ
ถ่ายหน้าร้านด้วย
ถ่ายอยู่แล้วนี่ให้เห็นเลยนี่นี่ใครอยากมาติดข้างหลังมีคลองมาซื้อปุ๊บปล่อยได้เลยปลาไหลปลาช่อนปลาหมอคางดำห้ามปล่อย
อย่าปล่อยไป
เออใช่อย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อยเออ อ่าแม่หนูเจอร้านผักแล้วสวัสดีครับแม่คนที่ไหนเนี่ย จริงหรือเปล่า
โอ้บ้านเดียวกันเลย
บ้านเดียวกันเลย เอ้า จับมือนี่หนูวัดไทยอิฐวัดแม่นางวัดแม่นางแม่คนอ่างทองโอ้โหถึงว่าคนอ่างทองหน้าตาดีใจดีอะดิคนอ่างทองน่ะ แม่ ผัดพริกมันใส่เลยมั้ย
เอาใบโหระพาให้เขาหน่อยโหระพา
โหระพาแม่ใบใบมะกรูดด้วยป่ะ
แล้วก็ใบมะกรูดหน่อยนึง
โหระพาใบมะกรูดพริกไทยล่ะ
พริกไทยอ่อนเขามีไหมล่ะ
แม่แม่มีพริกไทยอ่อนไหม เฮ้ยแม่มะเขือพวงไหม ใส่ผัดเผ็ดหน่อย
จะใส่เอาจะใส่ปลาล่ำปลาแรมมาได้
เออปลาแรมปลาแรมปลาแรมหนูชอบกินเพราะโอ้โห
เยอะไปเยอะไป
โอ้นั่นนั่นแม่หนูจะไปปลูกใหม่หรือไงน่ะ เยอะไปแม่เยอะไปไม่ต้องเยอะแม่ไม่ต้องเยอะอ่านี่เดียวพอพอแล้วแม่พอแล้วเยอะไป
ปลาแรมปลาแรมไม่ต้องเยอะ
เออเอาออกเอาออกหน่อยอ่า
แดงก็ที่ไป
แม่แม่แม่หนูเอาพริกพริกแดงเนี่ย
ไปซอยซอยเลยนะ
ไปซอยโรยหน้าหน่อยสองเม็ดพอแม่พอพอ โอ้แม่ให้เหรอเออ ขอบคุณครับแม่แต่ว่าคนอ่างทองเนี่ยเขาบอกว่าประสาทสัมผัสนี่ไว แม่ตอนนี้แม่อายุเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบหก
ห้าสิบหก
เอ้ยหกสิบ
หกสิบห้า คนรู้จักกันไงจะลดให้ไงพอหนูจับส่วนไหนขออนุญาตนะแม่นะแม่ต้องพูดส่วนนั้นนะสมมติอันนี้ คออ่ะอันนี้
อ๋อ ไหล่
อ่ะอันนี้
อะตูด
อันนี้อะไร
ตูด
อ่าอันนี้อะไร
ตูด
โอ้ลักษณะสายไม่ว่างดังตูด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  ขอบคุณนะครับแม่ขอบคุณนะครับขอบคุณครับแม่แม่ไปแล้วตามแม่ตามแม่ตามแม่ในทุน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  ในทุน มันเหลืออะไรมันเนี่ย
เอาหัวพาใส่ให้หอมๆหน่อย
แม่จ๋ามีโหระพาไหมเอาโหระพาน้อยหนึ่งเท่าไหร่จ๊ะแม่ อันนี้หนูหนูใจปั้ม เท่าไหร่นะ ห้าบาทเอาไปสิบบาทแม่ ไม่ต้องทอน
แม่จะกลับไปไปไปบิ๊กซีแล้ว
ไปบิ๊กซีเอางี้พริกไทยอ่อนแม่ว่าประมาณเท่าไหร่
ประมาณสักห้าบาทก็พอ
อ่าหนูเอาไว้ยี่สิบบาทหนูฝากแม่อันเนี้ยอันเนี้ยแม่ใจบุญกับหนูทีนี้เราจะทำบุญร่วมกัน แม่อยากเอาไปทำบุญกับใครวัดก็ได้หรือแม่จะออกไปซื้อขนมซื้อข้าวให้หมาเลี้ยงแมวได้เลยอ่ะหนูขออวยพรให้แม่แบบสั้นๆแม่อ่ะแม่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 พนมมือกับหนูพนมมืออ่ะขอให้แม่ศรีประภาจงมีอายุมั่นขวัญยืนชุ่มชื่นจิต สาธุ
เพราะก็เพราะหน้าฟังก็หน้า
อ่าเดี๋ยวแม่ไปกวดน้ำด้วยนะ ขอบคุณแม่มากขอบคุณมาก แม่แม่แม่หนูลืม
เออมาละ
มันมันใส่หน่อไม้ด้วย
โอ้จะเอาหน่อไม้ด้วยเหรอมันก็เยอะไปทั้งหน่อไม้ทั้ง
มันอยู่ในเมนูแม่นี่หนูจริงๆนะ
หน่อไม้กับไอ้นี่มัน
ถ้าแม่ไปจากไกลตานี่หนูตายเลยชีวิตอะแม่งั้นงั้นหนูขอคืนร้อยนี่ไหมแม่เพราะไข่อะ
หน่อไม้ยี่สิบบาทก็พอ
เอาเอาเอาสี่สิบบาทเอาสี่สิบบาทเผื่อไว้ก่อนแม่เผื่อไว้ก่อนนะแม่นะเออเลี้ยงทีมงานโอเคนะแม่นะขอบคุณนะ
โอ้แค่นี้พอเหรอเนี่ยเลี้ยงถึงงานเตรียมงาน
พอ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 ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าไปเดี๋ยวดีนะดีนะงั้นเราเดินนำแม่ไปก่อนเผื่อเราขึ้นอะไรออกแม่เดินตามหลังเราไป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 ระวังแม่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  พริกไทยอ่อนพริกไทยอ่อนหน่อไม้ร้านนี้ไม่ใช่เหรอพี่จ๋าหน่อไม้ขายยังไงจ๊ะ
อันนี้โลละหกสิบห้า
สี่สิบได้ไหม อ่ะเอาให้หนูสี่สิบ
เอาเป็นหัวหรือหั่นไปเลยครับ
หั่นหั่นเลยก็ได้ครับหั่นเลย พี่จ๋า พี่จ๋าร้านนี้มีพริกไทยอ่อนไหมชุดเท่าไหร่จ๊ะเดี๋ยวหนูมาเอานะ อ๋อนี่อันนี้ใช่ไหมแม่ อันนี้เท่าไหร่ อ่ะโอเค ถือว่าครบนะ พี่จ๋า อูมันเยอะไปอ่ะเดี๋ยวนะ เออยี่สิบได้ไหมยี่สิบโทษที ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ครบแล้วคิดว่าครบตังเหลือมันเราคนรวยไปหาตังไปหาวิธีใช้ตังดีกว่ามาแล้วนะจ๋าสวัสดีครับ เอานมเย็นแก้วเท่าไหร่
แก้วละสิบห้าค่ะ
เหลือตังค์ยี่สิบห้าแม่กินอะไรที่มันแก้วยี่สิบห้าบาทแพงๆอ่ะมีไหม
แก้วใหญ่เลยเนาะยี่สิบห้า
แก้วใหญ่มาเลยแม่ ใส่ถังมาเลยเออยี่สิบห้าบาทพอดีเป๊ะ <laughs> อะไรนะ ไอ้ให้มันหาทานกันเอง ขอบคุณครับนี่ ตอนนี้ภารกิจเราเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมเพราะว่า เราก็ได้ นะฮะรับการอนุเคราะห์นะฮะมีสปอนเซอร์มีคน support ปลาช่อนให้อะไรให้ตอนนี้วัตถุดิบเรียบร้อยแล้วผัดเผ็ดปลาช่อนหน่อไม้มีการ checklist ด้วยเหรอ ผัดเผ็ดปลาช่อนหน่อไม้มีหน่อไม้ไหมหน่อไม้พริกไทยพริกใบมะกรูดกระชาย อ่าโหระพาหรือไม่เขาเรียกจริงว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย ใบมะกรูดโหระพามะเขือพวงพริกแกงกระชายไปยัง
กระชายมาแล้วค่ะ
อ่าอ่าพริกชี้ฟ้าแดง
มี
ปลาช่อนปลาช่อน อ่าครบไหม
ครบค่ะ
ครบแล้วอย่าเลิกนะเอ้ย
มีแฟนแล้วค่ะ
อ่ะอย่าว่าแต่มึงมีแฟนแล้วพี่ก็มีเมียแล้ว กูก็เล่นมุกไปอย่างนั้นแหละ ไปเอาไปหาเชฟกันดีกว่านะ
ตังตังเมนเเอ้ย
อ้าว
โอ้
พี่ตา
ยโอ้ย เรียกเรียกพี่ด้วยนะโคตรดีใจเลย
อ้าวกูหนูเรียกพี่มาเป็นสิบปีแล้วจะมาให้เรียกอะไรอ่ะ
เออผ่านไปผ่านมาก็ยังพี่อยู่เออแล้วมาถึงแล้วก็เปิดกันเลยนะจะเปิดอะไรเนี่ยไปซื้ออะไรมา
เออ นี่โหระพา
หาละโพโอ้ยโอ้
เฮ้ย เล่นไปแล้ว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 ไม่เอาสิอย่าเล่นมุกซ้ำดิตายแล้วโอ้ตายแล้ว
ยเอาเล่นแล้ว ตาแตก นี่อะไร
นี่ก็โหระพาอีกอ่ะ
อ้าวเออเอาอันนี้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 โผโผบ้าน
เอออันนี้ไม่อะไรหนูไปเอาไปปลูกที่บ้านใบมะกรูดนี่ใบมะกรูด
อืม สมก็เป็นโกติหอมหอมซื้อโหระพาเป็น
ใช่ใช่ใช่นี่ใบมะกรูดแล้วก็
โหระพา
มะเขือพวง
มะเขือพวงมาเป็นพวงหรือเปล่าดูก่อนเผื่อมันไม่เป็นพวง
เออมันเป็นพวงก็ต้องเด็ดพี่จะกินยังพวงไงล่ะ
เออชอบที่บ้านชอบเลยเป็นพวงพวง
เออ แน่ๆ
โอ้ยพริกชี้ฟ้ากระชาย
กระชาย
พริกไทยอ่อน
กระชายพอไหมไม่พอนี่มีอีกนี่
ชี้ฟ้าใบมะกรูด โอ้โห
อันนี้ไปปั่นทำน้ำกระชายกินเลยนะ
อันนี้งบงบเท่าไหร่เนี่ยรวมมากับพริกแกงร้านเดียวกันแน่เลยเนี่ย
หนูมีสปอนเซอร์
เหรอ
เออมีสปอนเซอร์
โอ้ยอันนี้แม่ผัดขายไปประมาณแปดสิบกระทะแล้วยี่สิบวันผ่านมาเนี่ย
<laughs> นี่หน่อไม้
โอ้หน่อไม้
อ่า นี่เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนมีอะไรอีกไหม
โอ้ยโอ้ยหาให้เจอหาไม่เรื่องมันยังมีอะไรอีก
หมดแล้ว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 
เว้ย
หมดแล้ว
อันนี้ปลาอะไรเนี่ยหามันไม่เจอใช่ไหม
นะ
มันซ่อนอยู่
ปลาช่อนไม่ใช่ปลาซ่อน
อ๋อปลาซ่อนแม่ใช้ปลาซ่อนเป็นวัตถุดิบหลักอ่ะอันนี้เป็นส่วนผสมลอง
พริกแกงกระชาย
อันนี้เคียงอันนี้ก็เอาไปทั้งเซตนี่แหละ
เอออ่าอันนี้เป็นเป็นหน่อไม้
อืมอันนี้ไม่ใส่ก็ได้นะเนี่ย
มะเขือพวงใส่ที่หนูชอบกิน
ถ้าชอบหนูชอบอ๋อนี่ชอบส่วนตัวใส่ไปให้หมดนี่แหละในใจแม่แม่รู้แล้วว่าแม่เมนูเนี้ยแม่อยากทำอะไรแต่ไม่รู้ว่าจะโดนใจหนูหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมนูที่แม่จะทำน่ะคือเมนูอะไรไปดูกันเลยจ้า
อ่า
เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันดีกว่าว่าที่โก๊ะซื้อมากับที่แม่เตรียมไว้น่ะมีอะไรบ้างกับเมนูนี้อ่ะเริ่มจากนี่เลยนะเมนูที่หนูซื้อมาปลาช่อนจ้า
อ่าว่าไป พริกแกง
พริกแกงแดงอ้าว
หน่อไม้
หน่อไม้
โหระพา
โหระพากระชาย
กระชายพริกแดงมะกรูดพริกไทยแล้วก็มะเขือพวง
มะกรูด อันนี้คือวัตถุดิบที่เราซื้อมา
อ่า
อ่ะส่วนอันนี้เครื่องปรุงพื้นฐานที่ทุกครัวเรือนต้องมีอยู่แล้วก็มีน้ำมันน้ำปลาเกลือมะขามเปียกน้ำตาลมะพร้าวแม่ขอเพิ่ม
มะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก
เอามาทำอะไร
จะเอามาสลัดคาว
อ๋อ
อืมอันนี้
มะขามเปียกน้ำเปล่า
ใช่
อ่ะขั้นตอนแรกทำอะไรจ๊ะ
ขั้นตอนแรกเลยก็คือล้างปลาก่อนเราจะมาสลัดคาวปลากันปลาส่วนใหญ่แล้วเราซื้อมามันจะเป็นเมือกพอไปแกงแล้วมันจะคาวอ่ะหนูใส่เลย
อืม
มะขามเปียก
หมดเลยนะ
หมดเลย
อ่าอ่า
แล้วก็ใส่เกลือ นี่ล้างสลัดคาวเลยนะแม่ล้างเอง
อ่า
อืม รับรองมันจะเมือกเมือกนะหายไปหมดคาวเคยจะเกลี้ยงเลยเราทำ
อันนี้ตอนแรกปลามันเป็นตัวนะหนูก็ให้เขาทำมาจะได้แบบไม่ต้อง
ก็หนูน่ารักอ่ะ
อืม
เสร็จแล้วเราก็เอาไปล้างน้ำเปล่าอีกทีนึงนะลูก
อ่า
เห็นไหมเมือกเมือกหายหมดแล้ว
ใช่
สะอาดสะอ้าน
ตอนเด็กนี่เกลียดที่สุดคือการเวลาพ่อกับแม่วิทย์บ่อปลาต้องทำอะไรนั่งขอดเกล็ด
อืม
โอ้โหเบื่อมากเป็นอะไรที่แบบเป็นงานที่แบบไม่อยากทำมันไอ้ไม้แบบเนี้ยไม้หน้าต่างต้องอันหนึ่งแล้วก็เอาเอาฝาโซดาฝาขวดเนี่ย
อ่า อ๋อ โอเค
ตอกตอกตอกตะปูเข้าไปแล้วก็แคลบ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 ออกหมด
ออกไปเข้าใจ เหมือนเหมือนเราใส่น้ำแข็งเนาะ
อ่าใช่ใช่บ้านนอกกันเนี่ยเราอ่ะ
โอ้ยไม่ใช่ฉันคนเทพ
นั่นเหรอ
ที่ที่แกล้งไม่เอออด้วยกลัวรู้ไง
อ๋อเมื่อไหร่เมื่อไหร่
อ่ะนี่เกิดเมื่อวานเนี่ย
ไม่เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย
เออ เป็นแล้วนี่ให้
ก็เอาใส่นู่นไงใส่ใส่น้ำดูดิ
สะอาดแล้วอันนี้ก็สะอาดแล้ว
จริงๆแล้วนี่ก็สะอาดนะ
สะอาดแล้ว ใส่สบู่สบู่ให้เรียบร้อยแล้ว
อืม
ตอนนี้แม่จะทำไปโขกไปหั่นไปพร้อมๆกันเพราะว่าเมนูเนี้ยมันมีความหลากหลายเดี๋ยวเราเริ่มจากการโขกเลยจ้าอ่ะโขกกระชายหนูหั่นกระชายให้แม่แม่จะโขกกระชายกับเครื่องแกงแดงเครื่องแกงเผ็ดเพิ่มความหอมแล้วก็ดับกลิ่นคาวลงไปรู้มา
คือที่ต้องหั่นเนี่ยเพราะว่ามันจะได้ละเอียดง่าย
ใช่ถูกต้องนั่งลงมันไม่เป็นเส้น โก้ตักพริกแกงใส่มา สามช้อน
หมดเลยป่ะ
สามช้อนพอโอ้โห เจริญพร อ่ะเรียบร้อยแล้วจ้า รุนแรงไม่ดีเนี่ยโก้หั่นกระชายรอ
ใช่ยังไม่หั่นเรียบร้อย
เฮ้ยเราก็มาช่วยกันเด็ดช่วยกันหั่นช่วยกันแกะช่วยกันเกาเออ
เอาพริกก่อนแล้วกันนะ เอาพริกก่อน
พริก แม่ก็เด็ดแม่เขือช่วย
อันนี้หนูขออนุญาตนะอันเนี้ย
รูดเลยรูดเลย
รูดเลยหนูไม่เอาแกน
ไม่เอาแกนไม่ชอบเหมือนกันชอบรูด
ถูก
<laughs>
อ่ะต่อไปพี่พี่ตาช่วยหนูฉีก หั่นนะหนูหั่นนะ
เออ โอ้ยอะไรมันก็หอมไปหมดนะเครื่องครัวเนี่ยเนาะโอ้โห ไม่ธรรมดานะเนี่ย โอ้เก่งเก่งอ่ะ
อันไหนเอาไว้ไหนเนี่ยนี่นะ
คำเดียว เราจะส่วนหนึ่งซอยอีกส่วนหนึ่งเอาไว้โรยไม่ต้องซอยส่วนกระชายน่ะเขาซอยมาแล้วหน่อไม้ก็หั่นมาเรียบร้อยแล้ว เครื่องแกงเราเสร็จแล้วโหระพาเด็ดแล้วปลาเราก็ทำแล้วเพราะฉะนั้นเรากลับบ้านกันได้แล้วเอ้ย อ่ะเดี๋ยวเราไปผัดกันเลยว่าขั้นตอนการผัดเมนูนี้ของแม่ใส่อะไรก่อนหลังเดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า เริ่มเลยนะมาเลยมาดูเลยว่าแม่ทำยังไงก่อนเอาเปิดให้แม่ หนึ่ง เปิดแรงเลยจากนั้นใส่น้ำมันพืช
ใส่หมดเลยนะ
หมดเลย สองอุ้ย
อ่ะพี่ตาบอกให้ใส่หมด อ๋อใส่เฉพาะน้ำมัน
ตกใจหมดเลย
หยอกหยอกหยอก
เอาเอาเครื่องแกงใส่เลย
หมดเลยไหม
หมดที่เราโขกไหมอันไหนอันนั้นอันที่เราโขกไหม
ใช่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 
การผัดเครื่องแกงเราใส่น้ำมันแล้วผัดเครื่องแกงให้สุกก่อนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่สุกเนี่ยมันจะซ่ามันจะมีกลิ่นของความไม่สุกของเครื่องแกงเวลาเราเราผัด
ไม่นะ
เอาใส่มา
ไม่นะ
อันนี้ไม่
น่าจะไม่แล้วนะ ใส่อะไรต่อน้ำปลา
น้ำปลา สองช้อน โอ้ยช้อนมันเออเออนั่นแหละ โอ้ยอุ่นไม่เลย
กลิ่นเริ่มมาแล้วกลิ่นเริ่มมาแล้ว
น้ำตาล
เท่าไหร่
สามบาทห้าสิบช้อนโอ้ย โอ้โหรู้เลยว่าไผ่เป็นไผ่เฮ้ย เป็นกระทะ
จริงแล้วทีมงานไม่น่าให้หนูใส่เสื้อมานะ
มาทำอะไรข้างหลังเนี่ย
มาบังพริกแกงไง
อ๋อ
เสื้อขาวดีดเป๊ะๆเข้ากันกี่ดอกแล้วเนี่ย
เออ <laughs> รอแป๊บให้เป็นกลางสุกกว่านี้ก่อน เหยาะน้ำลงไปนิดนึงโก้ เพราะคืนไม่เหยาะเดี๋ยวเขาตาย อ้าวยี่สิบ แม่จะให้ดูว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเครื่องแกงมันสุกแล้วเครื่องแกงมันสุกแล้วเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้มันจะจับตัวกันเป็นแบบก็ริมๆเขาเรียกอะไรโกติ
ถ้าบ้านหนูเรียกเป็นไตไต
เออแต่แต่แต่นั่นแหละเป็นอย่างนั้นแหละเป็นก้อนๆอย่างนี้แหละเออใส่ปลาจ้าใส่ปลาช่อนลงไปเลยอ่ะหนูใส่น้ำให้แม่ เทมันท่วมโอ้ย ทำไป
พอแล้ว
ปิดไว้
พอแล้วพอแล้ว ระหว่างรอเรากำลังจะเปิดเนี่ยต้องสักสักหนึ่งเพลงถ้าร้องเพลงสมัยใหม่มันก็จะแบบว่าโดนลิขสิทธิ์โอแม่งามเรือพายเรือมาเก็บผัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
โปรดิวเซอร์มันตีอย่างเราเป็นแรปอ่ะ
โอ้ใช่
ไม่ได้ร้องแรปเปิดยังเปิดยัง
เปิดแล้ว
มา
อืมโอ้ยโทษ
หมดแล้วหมดแล้วถ้า
มือ หมดแล้ว
ถ้าพงถ้าพีเสื้อเสื้อไปหมดแล้ว
หมดแล้วอ่ะหนูใส่ไอ้นั่นมาหน่อไม้ อีกนิดนึงเดี๋ยวมันรอให้มันแห้งไปเลย
เปล่า
แล้วเราก็ใส่มะเขือพวง พริกไทยอ่อนแล้วก็พริกชี้ฟ้าลงไป โอ้โห สวยงาม อ่าใส่ไปเลย โอ้ยกลิ่นมาแล้วเห็นไหม
หน้าตาดีไหมต่อไปอะไร
ต่อไปต่อไปหรือต่อมา
ต่อไป
เอาต่อไปก็ใส่ใบ
มะกรูดมะกรูดก่อนมะกรูดก่อนปั๊บนี่ไป
มะกรูดก่อนอ่ะ แล้วก็ หาละโพเร็ว
โหระพาไป
จ้าไปเลย
นะ
โอ้เนี่ยถ้ามีฝาปิดนะกลิ่นมันจะตลบอบอวนอยู่ในนี้แต่ไม่เอาแล้วฝาเฟอแม่ใช้ยกเอานะ
อ่าอ่าบับขอให้อ่ะ
โอ้กลิ่นเนาะ
ใส่เข้าไป
ป๊อด
พี่ตาหนูจะบอกว่า
จ้า
ปลาช่อนเนี่ยนะหรือปลาน้ำจืดเนี่ยถ้าเราทำแบบสดๆเนี่ย
จ้า อืม
บอกทุกคนนะว่าอย่าไปไม่ใช่ทำไปคนไปทำไปคนไป
อย่าอย่าอย่าไปยุ่งกับมัน
ข่าว
เออ
เนี่ยสังเกตพี่ตาพี่พี่ตาไม่ได้คนแค่แบบว่าหยิบมาทับ
พลิกมันขึ้นมา
มาทับมาทับทับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเมนูผัดเผ็ดหน่อไม้ปลาช่อนของแม่
ไม่ใช่หน่อไม้ปลาช่อนผัดเผ็ด
เสร็จแล้วจ้าผัดเผ็ดหน่อไม้ปลาช่อน
เมนูอะไร ไม่ใช่
เสร็จแล้วจ้าหน่อไม้ผัดเผ็ดปลาช่อนเฮ้ย
ไม่ใช่ <laughs> โอเคโอเคโอเค โอเค ปะผัดเผ็ดหน่อไม้ปลาช่อน ตัดเลยนะ
เดี๋ยวก่อนนี่
ทำไมอ่ะ
กับข้าวจะอร่อยอย่างเดียวไม่ได้ข้าวต้องดีด้วยแม่เลือกใช้พนมรุ้งข้าวหอม
เออ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อเหรอ
อืมข้าวหอมไทยจากแหล่งเพาะปลูกที่มีชื่อเสียงของภาคกลางลักษณะข้าวสารมีสีขาวนวลและมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ตามธรรมชาติคล้ายกลิ่นใบเตยเมื่อหุงสุกแล้วจะนุ่มอร่อยเนื่องจากเป็นข้าวที่ให้ผลผลิตสูงทำให้มีราคาย่อมเยาจึงถือเป็นข้าวที่อัดแน่นด้วยคุณภาพในราคาที่สัมผัสได้อย่างแท้จริงเหมาะมากๆกับเมนูวันนี้เลยเนี่ยไอ้ผัดเผ็ดผัดอะไรที่เถียงกันอยู่เมื่อกี้เนี่ยรู้นะเลยรู้นะว่าเลงอะไรไว้เนี่ย
โอเคพร้อมนะ ขอแบบว่าช้อนไม่ซ้ายไม่ขวาได้ไหม
อะไร
ช้อนไม่ซ้ายไม่ขวาคือช้อนกลาง
อ๋อ มุกมุกมุกเขา
มุกไงมุกไงเดี๋ยวรอช้อนกลาง
ถ้าไม่ถ้าไม่ตบนี้ไม่ถามเขาจะไม่มีคำตอบไงเอาเลย
<laughs> ขอบคุณครับ
นั่นไงกูว่า ว่าแล้วสายตาไม่ไปที่อื่นเลยจ้องอยู่ตรงแก้มนางน่ะ
อ่า
อืมอือหือ ดูดินะ โอ้ยของชอบหล่น หนูชอบแก้มแต่แม่ชอบเนื้อ
อืม
<laughs> ไม่ค่อยเน้นเลยเนาะ
ดีไหม
อืม เป็นไงลูก
รสชาติดีพริกแกงไม่เผ็ดไป
อืม
นะฮะหน่อไม้ก็แบบ ก็อะไร ไม่เปรี้ยวมากกลมกล่อมลงตัวแล้วแบบ มีคนชอบกินสมุนไพร
อือหือ
เนี่ย
มะกุ้งมะเขือเนาะ
กระชาย มะเขือพริกไทยเยอะแยะ
เป็นยังไงสัมผัสกับข้าวแล้วมันเข้ากันไหม
นุ่มมากบอกเลยว่าคือดี
นุ่ม ข้าวไม่แฉะเกินไป
ใช่
ไม่เป็นก้อนอร่อยอะว่างั้นเถอะมันดีใช่ไหม
อร่อยอร่อยอร่อย
ไม่พูดอะไรเลยรู้แต่ว่าอร่อยแล้วก็ดีนี่แม่จะลองกิน
นะฮะ
กินข้าวกับน้ำแกงสองอย่างเท่านั้นไม่ต้องกินปลากินอะไรเลยนะเนี่ย แค่นี้เท่านั้น อืมอืมคือดีคือดีอะเออ
ดีนะ ดี
บอกเลยว่าสัมผัสแรกที่แม่สัมผัสปุ๊บเนี่ยคือหนึ่งหอมกระชายก่อน แล้วรสชาติของความเป็นเนื้อปลาเนี่ยนะมันนุ่มมันสุกกำลังดีเนาะมันไม่แข็งจนเกินไปจากนั้นแล้วเนี่ยเขาได้เจอข้าวแบบนี้นะ ข้าวมันหอมแล้วก็แบบมันนุ่มดีมากเลยกับเมนูผัดเผ็ดหน่อไม้ปลาช่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หน่อไม้ปลาช่อนผัดเผ็ด
ผัด หน่อไม้ปลาช่อนผัดหน่อไม้เผ็ด
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเถอะจะผัดอะไรก็นั่นแหละโอเคเลยเมนูนี้เป็นไงบ้างลูก
หน่อไม้ปลาช่อนผัดเผ็ด อร่อยมากพี่ตา
อร่อยเพราะอะไร
พริกแกงใช่ไหมอร่อยเพราะพริกแกง
ไม่ใช่
อร่อยเพราะเนื้อปลามันสด
ไม่ใช่
อร่อยเพราะกระชายถึงโหระพามันเป็นโหระพาบ้าน
ไม่ใช่
อร่อยเพราะอะไร
เพราะข้าวพนมรุ้งเชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจจ้า
โอ้ยขายเก่ง
อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งได้ที่เพจนี้เลยจ้า
พนมรุ้งไลท์ครับผมอ่า
อืมใช่พนมรุ้งไลค์กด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 เลยนะ
แล้วก็สำหรับใครที่เป็นลูกเพจของพนมรุ้งไลท์เนี่ยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมก็ไปเยี่ยมชมกันได้นะครับสวนสนุกแคคตัสนะฮะ
จ้า อ๋อมี
ของหนูของหนูเออขายของบ้างสิขายบ้างสิเออหนูก็ขายของเป็น
มันมันโยงกันมันโยงกันเออจ้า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  เออ
นะแล้วก็มีช่องช่องของตัวเองนะครับโก๊ะตี๋อารามบอย
อ่ะโก๊ะตี๋อารามบอย
นะที่เหลือก็จะเป็นรายการตามทีวีต่างๆที่เห็นนั่นแหละ
เปิดช่องไหนเจอโก๊ะตลอดเลยไปทุกช่องเลยเนี่ย
บางคนก็ไปทุกช่องแหละมีช่องตีบางคุณพรมเขาปิดไปแล้วไม่งั้นก็ไป
เออ แม่เปิดไปไหน
ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ตาด้วย
จ้า บ๊ายบายขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า
ข้าวพนมรุ้งเชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ